อัปเดตข่าวสาร สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
บัตรคนจนฟังด่วนข้อความแบบนี้กลุ่มไหนอาจไม่ได้รับสิทธิ์ อาจไม่ได้ไปต่อ พบสองข้อความสถานะ ฟังรายละเอียดในคลิป
แจ้งเตือนด่วนนะคะพี่น้องที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน หากพบข้อความแบบนี้ท่านอาจถูกระงับบัตรคนจน ไม่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน ส่วนแอปพลิเคชันไทยดีใครที่ดาวน์โหลดมาแล้ว ปรากฏว่าไปใช้จ่ายบัตรคนจน ที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ ปรากฏว่าบัตรใช้ไม่ได้ ข้อมูลของท่านไม่ถูกต้องต้องทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันค่ะ สำหรับบัตรคนจนที่ไปใช้บัตรแล้วรูดซื้อสินค้าไม่ได้ได้รับข้อความต่างๆ และที่สำคัญในส่วนของบัตรคนจน มีการดาวน์โหลดผ่านแอปพลิเคชันไทยดีแล้ว รูดซื้อสินค้าผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐไม่ได้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน ใช้สิทธิ์ไม่ได้อาจจะถูกระงับสิทธิ์ เพราะว่าหลายท่านได้รับข้อความจากโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เนื่องจากว่าทรัพย์สินรายได้คู่สมรส ตรวจพบว่าครอบครัวมีรายได้เกินเงื่อนไขของโครงการที่ทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกำหนด และมีการส่ง เอส เอ็ม เอส มา อย่างไรถ้าหากพ่อแม่พี่น้องได้รับข้อความแบบนี้ไม่มั่นใจ ให้ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในวันเวลาราชการ และหากผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ พบสองข้อความ คุณอาจจะไม่ได้รับสิทธิ์ และก็ถูกระงับบัตรคนจนไปเลยก็คือ หนึ่ง ได้รับ เอส เอ็ม เอส ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านยังไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้เนื่องจากว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูล ตรวจทรัพย์สินของท่าน และคู่สมรสอีกครั้งหนึ่ง และส่วนใครที่นำบัตรไปรูดซื้อสินค้าและขึ้นว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนใช้ไม่ได้ อาจจะมาจากสาเหตุของการตรวจสอบในการถือครองที่ดิน เกษตรกรก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า กด หนึ่ง กด แปด ในวันเวลาราชการ ส่วนพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่สอบถามเข้ามาว่า การดาวน์โหลดแอปไทยดีขึ้นมาแล้วแล้วไปรูดซื้อสินค้าที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐปรากฏว่าในส่วนของบัตรตรงนี้ไม่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของวงเงิน รูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเกี่ยวกันหรือไม่ แอปพลิเคชันไทยดีเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ให้บริการในส่วนของบัตรประจำตัวประชาชน ด้วยการโหลดแอปพลิเคชันมาไว้บนมือถือ เพราะฉะนั้นไม่น่าจะเกี่ยวกันให้พ่อแม่พี่น้องลองติดต่อที่ศูนย์สวัสดิการแห่งรัฐก่อนว่า ท่านเกิดปัญหาอะไรถึงใช้บัตรสวัสดิการไม่ได้ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ